สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีดาวราหูกุมลัคเป็นเกษตรนะคะมีพลังในตัวนะคะราหูกลับบ้านมีความเข้มแข็งแต่เล็งด้วยดาวอังคารนะคะอาจจะใจร้อนใจเร็วทำอะไรแบบตัดสินใจรีบเร่งอาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะมีการเดินทางรวดเร็วนะคะแล้วก็อาจจะมีการพบปะผู้คนเยอะ เจอมิตรใหม่ อาจจะพบความรักก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้ ดาวที่ย้ายดวงแรกก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่สอง กรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้เป็นเกษตรนะคะเรือนพันธุเจ้าชะตา ความรักความสุขใจในครอบครัวในบ้านมีโอกาสได้ ของที่ถูกใจมีโอกาส ซื้อของเข้าบ้านดีๆเนี่ยนะคะก็มีโอกาสอยู่ แล้วสิ่งที่มองเห็นกับเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะมีความ สุขใจมากขึ้นในช่วงนี้ ทีนี้ เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ก็มีความเขาเรียกว่า มีความสุขสุขทุกข์ๆนะคะจิตใจฟุ้งซ่านมากหน่อยเนี่ยนะคะเพราะราหูกุมเนี่ยนะคะ พอวันที่สิบเจ็ดไปเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานี พอเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ย การติดต่อการสัมพันธ์ผู้คนเนี่ยนะคะบางทีมันเกิดสะดุด เกิดไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะรวมทั้งคู่ครองแฟนเราเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้เกิดความไม่เข้าใจกันบางอย่างเกิดความสะดุดได้เพราะว่าดาวอังคารเล็งด้วยนะคะและดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็ไปอยู่ในเรือนอาริด้วยช่วงนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดนะคะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายนะคะพยายามใจเย็นๆใจร่มๆแล้วก็จะผ่อนคลายได้นะคะแล้ววันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะกรกฎาคมเนี่ย ดาวพุธกับดาวเกตย้ายโดยที่ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะ แล้วดาว พุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนดาวพุธนี้เข้าโคจรถอยหลังนะคะพักองศาเนี่ยเข้าสู่ราศีเมถุนเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีก็เป็นเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยคุณก็จะเด่นในเรื่องงานใหม่ๆงานเสริมใหม่ๆ งานที่คุณเพิ่งทำเป็นงาน รายได้ที่สองอย่างเงี้ยก็ดีนะคะก็จะเด่นนะคะ แล้วก็ ทำอะไรก็เหมือนจะราบรื่นมากขึ้น ในช่วงที่ดาวพุธย้ายเข้ามา ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะถึงแม้ว่าพุธจะโคจรวิปริตหน่อยนะคะแต่ว่าเขาก็เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสอยู่มันก็ทำให้ เหมือนกับดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเขาส่งกระแส เยอะอยู่นะคะแล้วก็ร่วมกับดาวเกตด้วย ทีนี้สิ่งที่มองเห็นเจ้าชะตาก็เรื่องอารมณ์เรื่องความใจร้อนนะคะแล้วดาวศุกร์ก็โคจรเข้ามาร่วมอีกดวงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดาวศุกร์จะมาก่อนดาวพุธ เอ่อมาก่อนดาวอังคารนะคะ แล้วก็ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดาวศุกร์มาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะและดาวอังคารมาเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีเข้าสู่ราศีกันนะคะเห็นไหมคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มองเห็นเนี่ย ดาวอังคารไม่ได้เล็ง คนลัคนาราศีกุมแล้วนะคะ ดาวอังคารเข้าสู่เรือนมรณะ อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะนะคะ กัมมะ ไปอยู่เรือนมรณะถ้างานต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะคะ มันก็ยังโอเคอยู่แต่ว่า มันก็จะมีความเสียหายอะไรบางอย่างอยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวพันกับเรื่องการงาน โดยเฉพาะ การติดต่อ นะคะการติดต่อ คุณอาจจะมีการติดต่อสัมพันธ์กับงานปุบปับอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ บางทีมันจะส่งผลเสียกระทบถึงการเงินของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนฝูงนะคะอาจจะสร้างความเสียหาย หรือว่ามิตรสหายคนรู้จักอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหา เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของเรา ได้ด้วยนะคะมันก็จะมีการกระทบกันเพราะฉะนั้นระวังการใช้จ่ายเงินปุบปับในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วย คนลัคนาราศีกุม แล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อย่างที่กล่าวมาเป็นช่วงที่ต้องระวังเลยนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกอรินะคะ แล้วก็ ตัวเราเอง ก็มีดาวราหูกุมด้วยมันก็จะใจร้อนเพราะฉะนั้นอะไรเข้ามากระทบเนี่ยบางทีเราก็พร้อมจะ ลุยนะคะเพราะฉะนั้นระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ ยิ่งก่อนที่ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ย ก่อนวันที่สิบเก้าเนี่ยพุธตกอริด้วยเนี่ยนะคะก็ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาของเราด้วย บางทีมันก็จะไปกระทบกับใครง่ายอันนี้สำคัญ โดยสรุปก็คือการเงินก็จะมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินปุบปับได้ส่วนเรื่องการงานเนี่ยก็จะมีโอกาสมีทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะในช่วงหลังวันที่สิบเก้าไปเนี่ยนะคะมันก็เหมือนโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะถ้าหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดไป งานก็อาจจะมีปัญหามีความติดขัดได้ แต่แสดงว่าช่วงวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะหรือว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยการงานยังจะโอเคอยู่ยังขับเคลื่อนไปได้อยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นทิศทางของคนลัคนาราศีกุมในเดือนกรกฎาคมก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ โดยรวมแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งสติ ทำอะไร ให้ เขาเรียกว่าให้รอบคอบอย่าหลงผิด อย่าคิดอะไรแบบ เขาเรียกว่า ผิวเผินนะคะพยายามคิดให้ลึก ทำบุญบ่อยๆแล้วตัวท่านเองก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ